แล้วก็มาต่อคลิปที่2เนาะก็กดพิมพ์เลยนะครับ
มันว่าสิพี่น้องมาเยียวยาทาง
แล้วจะ
คนตายให้ แต่ว่ามันบอกถอนออกไปเนาะ มัน ที่ว่ามันว่าผิดอ้วนคือเนี่ยมันก็ขอใส่กรรมของมันในคุก
รอเครื่องปริ้นมันอยู่นะ
พ้นโทษออกมามันสิมาบวช
เป็นธงราชมังคลาภิเษกนะครับ
โทษของมันมันผิดแล้วมันตายในคุกโลด
ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับคดีนี้ก็มีคนออกมาพูดมากมาย มีคนมาบอกว่านี่นะลูกสาวเขาเป็นชู้ ลูกสาว
ไอห่า
นี่ครับ
นี่นะครับก็
ผู้ชายยืนยันนะครับว่าคือ
ได้มาแล้วนะ
จริงลูกสาวลูกคนนี้ผู้หญิงคนนี้อยู่บ้านตลอด
ผิดพลาดอยู่นะนี่
ไม่เป็นครับขอร้องเถอะใครก็ตามที่ไม่ได้รู้เรื่อง
ก็รอให้
เฟซนะครับ
นี่นะครับก็กดตามนี้เลยนะ
ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกนะครับว่าผู้ต้องหา
นี่นะครับก็
และก็มีความประสงค์ว่าจะไม่ขอไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายโดยจะนำตัวส่งศาลจังหวัดมหาสารคามเพื่อฝากขังผลัดแรกในวันพรุ่งนี้ พาคุณผู้ชมไปต่อที่จังหวัดนนทบุรีนะครับมีผู้ชายหื่นคนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับมีการล่อลวงเด็กหญิงอายุ 11 บอกว่าเนี่ยไปจับ
เครื่องปริ้นมันค่อนข้างโง่หน่อยนะ เครื่องปริ้นบ้านผม
หนูไป
ก็ได้มาแล้วนะครับ เราก็สั่งปริ้น
แม่ของเด็กหญิงอายุ 11 นะครับตะโกนด่าทอเลยครับผู้ก่อเหตุคือนายวันชัยสุพรรณจิตอายุ 33 เป็นช่างก่อสร้างครับขณะที่ทางตำรวจเนี่ยคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะว่านายคนนี้ล่อลวงเด็กหญิงข้างห้องวัย 11 ครับบอกว่าให้ไปช่วยจับหนูที่ห้อง พอเข้ามาในห้องแล้วกอดคอ นะครับว่า
จะโดะ นี่นะ การพยายามครั้งที่3นะครับ
จะขอกลับ
เครื่องปริ้นของผมมันจะเอ๋อๆหน่อยนะ
ดูแลลูก
ครับ เพราะเครื่องปริ้นของผมมันแก่
ที่สำคัญอยากที่จะให้ลงโทษผู้ต้องหา ประหารชีวิตจะได้ไม่ต้องทำอะไรแบบนี้กับใครคนอื่นเขาอีก
ก็จะเริ่มซีร็อกใหม่
ซึ่งผู้ก่อเหตุคือนายวันชัยนะครับพอลงมือเรียบร้อยก็หนีออกจากห้องเช่าไปพร้อมกับภรรยากลับบ้านเกิดที่สกลนครแต่เกิดอะไรขึ้นคือเมื่อวานนี้ครับนายวันชัยเนี่ยแอบย่องเข้ามาจะมาเก็บของที่ห้องเช่าที่ยังพอเหลืออยู่ตำรวจเขาก็ซุ่มกำลังรอดักไว้เลยไงพอมาถึงเรียบร้อยก็รวบตัวไว้ได้ครับ พาไปต่อนะครับคุณผู้ชมครับญาติสุดอาลัยครับร่วมเผาน้องจ้อยครับก็คือเหยื่อสามีรัดคอฆ่าฝังดินท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายขณะที่แม่เนี่ยก็ร้องไห้แทบขาดใจเลยครับ
สั่งปริ้นนะ
จากกรณีนะครับการฆาตกรรมนางสาววรรณิกาบุญเนตรอายุ 25 ปี มีการนำร่างไปฝังดินในร่องสวนที่จังหวัดอ่างทองเพื่ออำพรางคดี ก่อนที่จะพบนะครับว่าผู้ก่อเหตุคือนายเมฆอายุ
ดูกันแล้วกันนะ
ที่
ได้มาสักทีนะครับธง
จิตใจของผู้เป็นแม่ญาติทุกคนก็ต้องช่วยเหลือพยุงยังไม่ลุกไปไหนตลอดเวลาเลย ส่วนทางด้านพ่อของผู้ตายครับคือนายอุ้มฟูซึ่งตั้งอยู่หน้าเมรุเผาศพไม่ยอมฟังด้วยความอาลัยแล้วก็บอกลูกสาวว่าขอให้อโหสิกรรมหมดเวรกันหมดหมดเวรหมดกรรมกันในชาตินี้ แล้วก็ไปสู่สุคติในภพภูมิที่ดีครับ
ได้มาแล้วครับ ไม่ได้มาสวยมากเลยนะ ไม่มีตำหนิสุดใดเลยนะครับ เห็นได้ทั้งสองหน้านะธงรุ่นนี้ ที่ทำออกมานะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นผ้ากาว นะครับ ก็แนะนำ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ใช้โบกนะ สวัสดีครับ เราจะ เซฟไฟล์ไว้ นะครับ ถ้าเกิดเราอยากปริ้นอีกนะ ก็จะออกจากเราจะออกจาก Word นะ เราก็จะบันทึก ชื่อไฟล์ มันจะขึ้นชื่อไฟล์มาให้ จะบันทึกนะก็พิมพ์มั่วๆไปเลยครับ นะ แล้วก็บันทึก ครับ แล้วออกเลย ต่อจากนั้นเราก็ออกได้เลยนะ ไม่ต้องการแล้วก็ปิดเลย ผมจะปิดแล้ว นะกดตรงนี้ แล้วมันจะชัตดาวน์ให้ ก็จะมาตัดกันเลยนะครับ แนะนำให้ตากไว้ก่อนนะ ให้หมึกมันแห้งนะครับ เพราะไม่งั้นเวลาโดนน้ำสีจะตกนะ